ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ้า Dolphin Standard ที่ประกอบไทยมีความจุแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นค่ะ เป็น ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์อาวนะคะ ประกอบไทยจะมี สาม สีแล้วค่ะ ก็จะมีสีครีม สีเทา และตัวนี้สีใหม่นะคะ จะเป็นสีขาว Frost White ค่ะ น้องโลมาตัวใหม่มาถึงที่ BYD ซี จี ประดิษฐ์มนูธรรมแล้วนะคะ เป็นรุ่น New BYD Dolphin รุ่นประกอบไทย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไปชมกัน ค่ะ
This is a statement to appreciate all that is vacant. It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence. It's a patient.
ซึ่งราคาเจ้าโลมารุ่นประกอบไทยตัวนี้นะคะ มีค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ จะมีสี่สีด้วยกัน แต่ว่ารุ่นประกอบไทยจะมี สาม สีแล้วค่ะ ก็จะมีสีครีม สีเทา และตัวนี้สีใหม่นะคะ จะเป็นสีขาว Frost White ค่ะ จะมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วค่ะ ขอบยาง หนึ่งเก้าห้าทับหกศูนย์ รุ่น Westlake ค่ะ ซึ่งแม็กก็จะเป็นลายนี้เลยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ทรงเลขาคณิตนะคะ ยาวตลอดทั้งเส้น นอกจากให้ความสวยงามแล้วนะคะ เวลาขับขี่ตอนกลางคืน ยังช่วยให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาในส่วนที่เก็บสัมภาระนะคะ ตรงนี้จะเป็นระบบโช้คค่ะ ก่อนพับเบาะนะคะ จะมีความจุอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้า ลิตรค่ะ เมื่อพับเบาะไปแล้วนะคะ จะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ลิตรค่ะ ตรงนี้จะมีที่บังสัมภาระเมื่อเราปิดฝาท้ายลง แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นความลับเลยนะคะ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนให้ลึกขึ้นได้ค่ะ ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะ ก็จะมีพวกเสื้อสะท้อนแสงนะคะ ที่ลากจูง ที่ปะยางฉุกเฉินค่ะ หากลูกค้าเกิดอุบัติเหตุก็สามารถใช้อุปกรณ์ตรงนี้เพิ่มเติมได้นะคะ เจ้า Dolphin รุ่นประกอบไทยนะคะ ยังมีฟังก์ชันครบครันเหมือนเดิมค่ะ ก็จะมาพร้อมด้วยหน้าจอนะคะ ขนาด สิบสองจุดหก นิ้วค่ะ ปรับหมุนจอได้เหมือนเดิม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control ค่ะ แล้วก็มีกล้องรอบคันนะคะ สามารถเลือกมุมมอง ซ้ายขวาหน้าหลังได้เลย หรือจะเป็นแบบสามมิติจำลองตัวรถให้เห็นด้านข้างๆได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่เสียบสาย ยู เอส บี นะคะ Type C แล้วก็ Type A แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ ที่จุดบุหรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ้า Dolphin Standard ที่ประกอบไทย มีความจุแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นค่ะ เป็น ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์อาวนะคะ ใช้เบสแบตเตอรี่เหมือนเดิมค่ะ สร้างความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ค่ะ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรค่ะ อัตราเร่งนะคะ ศูนย์ถึงร้อย สิบสองจุดห้า วิค่ะ รองรับทั้ง เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะคะ เอ ซี จะอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ค่ะ ส่วน ดี ซี จะอยู่ที่ หกสิบ กิโลวัตต์ค่ะ แล้วก็สำหรับภายในนะคะ เจ้าตัวประกอบไทยตัวนี้จะมีเพียงสีดำสีเดียวค่ะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ตรงนี้ตรงกลางสำหรับให้ลูกค้าที่นั่งเนี่ยได้นั่งกินสะดวกเลย แล้วก็มีที่เสียบสายค่ะ มีทั้ง Type A แล้วก็ Type C ทางด้านล่างนี้นะคะ นั่งข้างหลังก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเจ้า BYD Dolphin ประกอบไทยนะคะ สามารถมาจองได้เลยนะคะที่ BYD CG ทุกสาขาเลยนะคะ ของเราจะมี สาม สาขานะคะ มีที่ประดิษฐ์มนูธรรม ลำลูกกา แล้วก็รามคำแหงนะคะ หรือว่าถ้าหากอยากมาเจอปอน สามารถมาที่นี่ได้เลยนะคะ BYD CG ประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ แล้วเจอกันนะคะ